พุงป่องพุงหมาน้อยนี่แหละที่ทำให้คุณแม่หลังคลอดเสียความมั่นใจสุดๆ หลายคนนะคะคิดว่าการที่จะมาตัดหนังหน้าท้องได้เนี่ยต้องมีปัญหาเฉพาะพุงย้วยหย่อนยานเท่านั้น แต่รู้ไหมคะคุณแม่หลังคลอดจำนวนมากเนี่ยมีปัญหาพุงป่องกับพุงหมาน้อยค่ะ อย่างในเคสนี้นะคะที่เป็นคนไข้ของหมอเองนะคะ เป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าท้องหย่อนยาน แล้วก็มีพุงป่องบริเวณพุงหมาน้อยเนี่ยมา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เคสนี้นะคะเราก็ได้ทำการผ่าตัดแก้ไขโดยการตัดหนังหน้าท้อง ย้ายสะดือ สร้างสะดือใหม่ ร่วมกับการดูดไขมัน เย็บกระชับหน้าท้อง แล้วก็สร้าง sexy line ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าการดูดไขมันร่วมกับการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้หน้าท้องเราเนี่ยบางลงแล้วนะคะ ยังช่วยให้เราสามารถดึงหนังส่วนเกินมาได้มากขึ้นด้วยทำให้กระชับมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ ว่าตัวเองเหมาะจะตัดหนังหน้าท้องไหมหรือว่าดูดไขมันร่วมด้วยหรือเปล่า สามารถเข้ามาปรึกษาหมอสอนได้ที่โรงพยาบาลดิอาทนะคะ แล้วเจอกันค่ะ